ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวโจนัส ชาแนลครับ มากับสาวสกลคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม มื้อนี้เราก็มาเลาะป่าเด้อครับพี่น้องครับ สาวสกลว่าอยากได้ไม้กวาดครับ ก็เลยพาเพิ่นมาหักหญ้าหางเสือ
<laughs>
ก็เลาะเบิ่งเห็ดมานำสาวสกลเนาะ
จ้า
ครับผม จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องครับ มักกะไลค์นะครับเนาะ ถืกใจกะแชร์นะครับเนาะ กดติดตามให้แน่ก็ขอบคุณครับผม ไปครับ ไปลุ้นๆ มันๆ นำกันเด้อครับเด้อ
ไปจ้า
สาวสกล เห็ดไข่ขาวครับ
งามๆ เลยจ้ะ
งานสิเป็นหน้าเห็ดไข่หลายเนาะ
แม่นจ้ะ อยู่ข้างทางเด้อ
ข้างทางเด้อครับนี่ โอ้ ละโงกขาวกับละโงกเหลือง ยังหลงเหลืออยู่นะสาวสกล
อุ้ย อยู่ทางบนน่ะ มันเหี่ยว
มันเหี่ยวเบิดบ่
แม่น
นะครับ เอา กอแดงครับตัวนี้ ปาดๆ
ยังงาม
งามๆ เลย บรรยากาศนี่ก็ฝนตก <laughs> มื้อเช้านี่ฝนตกครับ ตอนนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เด้อพี่น้อง ไปครับ เพิ่งห้อยต่อครับ เอาพี่น้อง พ้อของแซ่บบัดนี้
บดดิน
เห็ดบดดินครับ บ่เห็ดบดดินเห็ดหมากอึอะ
น่าจะบดดินมั้ง
บดดินเนาะ
อุ้ย พี่ ออกเต็มเลย
ออกใหม่ๆ ก็มีเลยครับ ของแซ่บเลยพี่น้องบัดนี้ ทับไปเลย
อีหยัง
ข่อยทับเลย
ใช่
นั่นเข่าข่อย
เจ้าก็ฮู้
ข่อยเนี่ยเบิ่งแล้วข่อยมันบ่ค่อยทับ พี่น้อง
เอาไว้ก่อนนะ ดอกน้อยเนาะ
ของแซ่บ ของแซ่บ แกงแซ่บแฮงนี่ ยำกรุบๆ เนาะ
ไป
พี่นะ ตัวพี่ บ่าวโจนัสทับพี่น้องเอ้ย ดอกงามๆ เลยไปครับ กอแดงครับพี่น้อง ปาด ตัวบักใหญ่เลย
งามเนาะ
กอแดงอีกดอกหนึ่งครับ ปาด งามเลย ดอกบักใหญ่เลย ใหญ่อีกแล้วครับ
จีได้เด้อ
ไข่ครับ ตูมเห็ดไข่ตัวนี้ ตูมเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ใหญ่อีกแล้วครับ
นี่คือกินดอกเพิ่น
เห็ดไข่ครับ
พี่ดอกหนึ่ง
พี่ดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ขาวครับ ไข่ครับ หน้าเห็ดไข่ก็ต้องเลาะเห็ดไข่เลยพี่น้อง มานี่ พี่ครับ โอ้ เสียดายเน่าก็บักหลายดอกเลยเนาะ โอ้ เปื่อยอีกแล้วเห็นบ่ เปื่อยอีกแล้วครับ เปื่อยหลายดอกอยู่พี่ แม่นเบิดเลยพี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ ดอกงามๆ เลยครับ เห็ดไข่ขาว หอมทะลุจอเลย เห็ดไข่ครับ วางแผนว่าสิพาสาวสกลไปขุดจิโปมเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใด๋ก็ถ่าเบิ่งนำกันเนาะ ดอกตูมๆ เลยครับ เอ้ย ขาไหม ขาเป็นขาเลยพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เบิ่งขาเพิ่น ขาเห็ดไข่ ดอกมันบ่งามเนาะ ยองๆ หักแข็งอยู่ครับ
แข็งอยู่เด้อจ้ะ
เป็นดอกยองๆ ถืกฝนบ่
ช่วงหนึ่งเพิ่นบ่ถืกแดด เอ้ย เพิ่นบ่ถืกฝนเนาะ มันมีแต่แดด
เบิ่งขา
ปีกายมาเอาโพนนี่ใส่กะต่าบ่ได้
เอาขามาเบิ่งดูสาวสกล ยังแข็งอยู่เด้นี่ ยังปนได้อยู่เด้ครับ พี่น้อง
อุ้ย ขา
อุ้ย ขา
ขาเป็นขา ขาเป็นขา พี่น้อง
อันนั้นเลย
อู้ หอมขนาด
หอมแล้วมันใหญ่แฮง เห็ดไข่ใหญ่ โพนนี่ใหญ่อยู่ตลอดเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปครับพี่น้อง
นี่เด้อจ้า หญ้าที่เฮาเก็บได้เนาะจ้ะ นี่ก็ได้หลายเติบอยู่เด้อจ้ะ พุ้นจ้า มีอีกอยู่สองกำพุ้นจ้ะ สาวสกลก็สิถักไม้กวาด เฮ็ดไม้กวาดเด้อจ้ะ ทำไม้กวาดไว้ใช้เองจ้า ซื้อเพิ่นก็คันละ 40 50 เนาะจ้ะ บ่ทนซื้อพี่น้องเอ้ย วัสดุธรรมชาติจ้ะ ก็สิเฮ็ดไว้ใช้หลายๆ อันเด้อจ้ะ เดี๋ยวสาวสกลกับไอ้โจนัสก็สิพากันลงเมือแล้วจ้ะ ก็สิเก็บลงเมือนำแน่เนาะ เพราะมันได้ตื่มกันจ้ะ ผู้ใดมาญาติพี่น้องไผมาหมู่เพื่อนฝูงมาก็สิได้แจกได้จ่ายเพิ่นนำเด้อจ้ะ เดี๋ยวสาวสกลขออนุญาตไปหาหักหญ้าต่อกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
ครับพ่อแม่พี่น้องครับ บ่าวโจนัสสิพาพ่อแม่พี่น้องออกจากป่าเลยเด้อครับ มื้อนี้ผลงานที่เฮาได้ครับมื้อนี้ นี่ แต่ยังมีเห็ดไข่เห็ดกอแดงอยู่ครับพี่น้องครับ
จ้ะ
ดอกงามๆ เลยครับ เห็ดไข่เห็ดกอก็ดี ไปจี่ป่น พาพี่น้องจี่ป่นอยู่แล้วครับ แล้วก็เฮาก็ได้หญ้านำ
แม่นจ้ะ
ได้หญ้านำอยู่ประมาณ
หลายกำอยู่เนาะ
หลายกำอยู่ครับ ก็สิได้ไม้กวาดอยู่ประมาณสี่ห้าคันอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมก็เอาไว้ใช้เฮาเองแหละครับ บ่ได้เฮ็ดเพื่อขายแล้วครับพี่น้องครับ จะใดก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสกับสาวสกลเนี่ยเด้อครับพี่น้องครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ ช่องยูทูบบ่าวโจนัสชาแนลนะครับเนาะ กับเพจเฟซบุ๊กบ่าวโจนัสชาแนลนะครับเด้อ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมให้เราสองคนนั่นนะครับ มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์ครับ กดติดตามให้นำเนี่ยก็ขอบคุณครับผม สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ